ถ้าเราไม่ตื่นตูม แต่เราตื่นตัวในงานธรรมะสองภาค เราจะเป็นบัวเหล่าที่หนึ่ง ที่โผล่พ้นน้ำแล้วเบ่งบานสวยงามค่ะ เราจะปฏิเสธข้อนี้กันไม่ได้เลยว่าทุกคนนั้นเกิดมาต้องมีความทุกข์ จะให้มีฐานะที่ต่ำต้อยหรือสูงส่งขนาดไหน ก็ต้องเจอความทุกข์ค่ะ อยู่ที่ว่าจะทุกข์เรื่องไหนและทุกข์มากหรือทุกข์น้อย พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าความทุกข์นั่นแหละค่ะคือของจริงที่เรียกว่าสัจทุกข์ ส่วนความสุขนั้นเป็นของสมมุติเรียกว่าสมมุติสุข แต่ถึงแม้ว่าเราจะทุกข์ ถ้ารู้จักเอาใจมาทำความเข้าใจในข้อเท็จจริงของความทุกข์ในชีวิตว่าชีวิตของเราเนี้ยประกอบไปด้วยอะไร มันก็ประกอบไปด้วยธรรมชาติไงคะคุณ แล้วก็เป็นธรรมชาติสองภาคด้วย ก็คือภาคสามัญวิสัยและภาคเหนือสามัญวิสัยนั่นเองค่ะ ต่อให้มีฐานะร่ำรวยหรือยากจน ทุกคนก็ไม่สามารถพ้นเรื่องราวที่เป็นธรรมชาติสองภาคนี้ไปได้ และนี่คืองานขององค์กรสหปฏิบัติที่เจนจิได้ศึกษาเรื่องราวของธรรมะสองภาคอยู่เป็นนิจ แล้วก็นำมาแบ่งปันบอกต่อให้ทุกๆท่านเข้าใจกันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะมีผู้ฟังหรือผู้ชมเพียงหยิบมือเดียวหรือเพียงแค่หนึ่งคนหรือสองคนมาชมคลิปของเจนจินี้ เจนจิก็มีความสุขและก็มีความเพียร มีความตั้งใจที่จะนำมาแบ่งปันโดยไม่คิดสตางค์แม้แต่สลึงเดียวค่ะ เพราะที่ผ่านมาเจนจิมีความเข้าใจ อย่างถ่องแท้ว่า ความทุกข์ที่หาสาเหตุได้ มันยังมี การใช้เหตุผล ที่จะนำมาแก้ไขความทุกข์นั้นหรือปัญหานั้นๆ แต่ ความทุกข์ที่หาสาเหตุไม่ได้ และเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปรากฏการณ์ทั้งห้า มันก็จะทุกข์แสนระทม ตรมอุราเหลือเกินค่ะคุณขา ซึ่งบางคนนะ เวลาทุกข์ก็ไปหาทางดับทุกข์ด้วยของมึนเมา นั่นแหละค่ะคือคนที่ไม่มีปัญญา และที่แน่ๆ ปัญหาตามมาแน่นอน บางคน เวลาทุกข์ก็ไปหาทางดับทุกข์ด้วยของมึนเมา นั่นคือคนที่ไม่มีปัญญาค่ะ และที่แน่ๆ ปัญหาตามมาแน่นอน คนที่มีความทุกข์ก็เบื่อชีวิต เบื่อชีวา เบื่อชีวี เบื่อชีโวกันไป ถ้ารวยหน่อยก็ไปดื่มชีวาส หรือถ้าจนหน่อยก็ไปดื่มม้ากระทืบโรง หรือเหล้าขาวกันไปตามฐานะ ทีนี้มันก็ยิ่งแย่กันไปสิคะ ชีวิตก็คลอนแคลน เหมือนเรือที่โคลงเคลงไปมา มันคลอนแคลนในนาวาชีวิตกันไง พร้อมที่จะจมลงไป จมลงไปในนาวาชีวิตได้ทุกเมื่อเลย เพราะความเมาไม่เข้าใครออกใคร แล้วจะทำอย่างไรอ่ะ จึงจะมีปัญญาในการดับทุกข์ที่ถูกวิธี คำตอบเหมือนเดิมค่ะคุณขา ก็ต้องหมั่นฝึกฝน หมั่นฝึกฝืน การลดโลภ ลดโกรธ ลดหลง ลดทิฏฐิ ลดมานะ ลดกิเลส ลดตัณหา ให้มันอยู่บนความพอดีพอดีค่ะ เมื่อคุณฝึกบ่อยๆเข้า สักวันหนึ่งค่ะ มันจะกลมกลืนกับความคิด และจิตใจไปโดยปริยายนั่นเอง หมดเวลาอีกแล้วสำหรับคลิปนี้ แต่ไม่เป็นไร เราไปต่อกันคลิปต่อๆไป เจนจิสัญญาค่ะว่าถ้ามีเวลามีโอกาสจะนำเรื่องราวดีๆ นำมาฝากแด่กัลยาณมิตรสม่ำเสมอ ไม่พลาดแน่นอนค่ะ อย่าลืมที่จะติดตามเป็นกำลังใจให้เจนจิไป เรื่อยๆนะคะ เจนจิจะได้มีกำลังใจและมีพลังที่จะ สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้แด่ทุกๆท่านกันตลอดไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากไว้นะคะ หมั่นฟังบ่อยๆ หมั่นคิดตามบ่อยๆ และฝึกฝนบ่อยๆ รวมไปถึงฝึกฝืนด้วยยิ่งดีเลยนะคะ